นี่คือครับหมากเหรอครับ
นี่ครับ
โอ้ ไหนเราอมสิ ตอนนี้มีคนแบบว่าตื่นเต้นอ่ะ
ออกมิ้นมิ้นนะหรือ
ออกหมากเลยอ่ะ มันคือหมากเลยทุกคนมันหอมมากเลยอ่ะ
ลาภปากวันนี้ดีเจลูกอ้นได้ลองชิมหมากเป็นครั้งแรกครับ และจะพาเพื่อนๆไปแปลงโฉมเป็นสาวอินเดียด้วยล่ะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็กลับมาที่ร้านมาตาการ์เด้นอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ อาหารเขาอร่อยมากครับ อันนี้มันมีชื่อว่า Chicken Tikka Masala นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับทุกคนมันจะเป็นแป้งนาน ซึ่งต้องกินมันคือ garlic naan นะครับ ตัวเนี้ยเป็นแป้งที่เป็นแบบแป้งนานที่เป็นแบบกระเทียม และเป็นแป้ง garlic naan นั่นเองครับ ก็จะทานคู่กับตัวเนี้ย Chicken Tikka Masala ครับตัวนี้ ถูกปากคนไทยแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ ส่วนอันนี้เป็นข้าวที่เขาบอกมันเป็นข้าวที่เขาแบบ เผาเป็นฝาปิดอ่ะ บางคนก็บอกแป้งเนี่ยกินไม่ได้แต่จริงๆอ่ะเป็นแป้งนานคือแป้งกินได้แล้วก็ข้าวอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยเหรอ ข้าวแบบน่ากินมากเลยทุกคน นี่ครับก็คือตัวเหมือนกับพริกน้ำปลาของไทยอะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องลอง test เป็นแบบรสชาติของข้าวเขาก่อนนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ยาบาริ ยาบาริมั้งไม่แน่ใจครับ ต้องใส่พริกน้ำปลาหน่อยนึงด้วย เหมือนแบบเป็นโยเกิร์ตอะตัวเนี้ยทุกคน อร่อยมากไส้มันแล้วก็ ใส่เนี่ยเข้าไปครับกับเปรี้ยว จริงๆแล้วถ้ากินแบบเถื่อนๆเลยอะทุกคนต้องใส่แบบหมดลูกเลยนะเขาบอก ตัวเนี้ย เนี่ยคือแบบเนื้อไก่พอมากินแล้วก็แบบเราควรที่จะเอาไอ้นี่ราดไปด้วย อร่อยมากแป้งนานเนี่ยมันจะแบบเหนียวนุ่มอร่อยอ่ะอันนี้มันคือแป้งที่มันอยู่ตรงข้าวนะครับเป็นแป้ง เราจะมากินกันใส่ตัว นี้ไปด้วยนะ Oh my god เขาบอกแป้งแล้วก็มีนี่แล้วก็มีนี่
เนี่ยจะเป็น ตัวดับกลิ่นอาหารของอินเดีย
เอาไหม
ครับ
อืม อืม
นะครับ
อืม
อร่อยไหมของฟรีอร่อยสิ